มาวันนี้จะพาทุกคนมา ติด สปริงดาวใลท์อันดับแรกรุ่นนี้ถ้าหลายคนอาจจะยังบ่ฮู้จักว่าวิธีใส่สปริงข้างในเป็นจั่งใด อันดับแรกก็คือแกะออกมันจะมีเนี่ย เนี่ยสปริงตัวเนี้ย หลายคนใส่บ่เป็นเดี๋ยวจะมาบอกวิธีใส่ให้ดูที่แรกเขาก็ใส่บ่เป็นคือกันแหละเขาก็ไปเบิ่งเขามาก็เลยมาสอนสู่ฟังอีก เห็นไหมใส่ยากไอ้บางคนเห็นแล้วก็จะงงๆหน่อย นะ เนี่ยรุ่นเนี้ย ที่แรกก็ใส่หาเขาจนจน นี่ค่ะแล้วก็มา ถอดอันนี้ออก ด้านใน ถอดออก สปริงตัวนี้มันจะจะเป็นแบบนี้ วิธีใส่ต้องใส่จากด้านในเด้อใส่จากด้านในนี่ หนีบ จับแบบนี้ จับให้หัวนี้อยู่ด้านล่าง อย่างนี้นะคะแล้วก็ ใจไหนอันนี้ลายนี้ดีกว่า จับสปริงยังสิ แล้วเราก็ใส่นี่แย่เข้าไปเนี่ย แล้วก็ ดันเข้าไปมันก็จะได้รูปทรงแบบนี้ ใส่ไปสามอันเลยหลายคนใส่ไม่เป็นนะเนี่ยดันนี้ ดันเข้าไป นี่ อันหนึ่งใส่สามอัน นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นทรงนี้เลยให้ใส่จากด้านในนะ ปิด เรียบร้อยแล้วอืม ใครใส่บ่เป็นไปหัดใส่เด้อใครที่ทำงานไป